ใช้97ป่ะไม่แน่ใจ
เออ
ได้ อยู่นี่เดี๋ยว
อ๋อก็รถถังระเบิดเหรอ
มองจรวดนะ
อ๋อไม่ใช่
เห็นจรวดป่ะ ของผมจริงอ่ะ เอาระเบิดแล้ว
ชิ
รู้สึกจะเป็นใช้97สนใช่ป่ะ ได้ bro cash e sport ตาย
ฮาชิน่าจะระเบิดแล้วหรือเปล่าไม่เห็นมันยิงแล้วนะ
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วถัง ผมสแปมไม่มีคะแนน
เหมือนกูเห็น รถถังเรือ
ไอ้นั่นนะ
ไอ้ไปยิงคนจากไหนอ่ะบวก
เออมันอยู่รถถังเรือ
ไอซีเจทันสไนบัก CFJ อ่ะ
จานยิงมันใช่ป่ะ
เออ
กูผิดจีบมึงก็เอาเครื่องบินมาเนาะธรรมดา
มึง mark ไอ้ mark มาเลย
ไม่ถึงหลังเครื่องบินเบิด
กูโดนอะไรวะเนี่ย
เออแตกไอ้ซ้ำ
เครื่องบินทิ้งระเบิด
พร้อมมึงขึ้นไปเครื่องบินดิมันวนวัวกูเหลือเกิน
บัตร กัน ครับ อยากชอบเลย
เอ้าเสีย
เออจะก็ช่วยหน่อย
เอ้า
ไฟฟ้า
sector เนี่ยเครื่องรถถังเล่นโอ้พร้อมเครื่องบินมันเอากูละ วาซูก้าว่ะ
ยิงแม่ง
โอ้โหระเบิดละ เฮ้ย
ติ๊กไม่ได้เลยอะห้องแม่งบั๊ก จึง สัตว์มองหน้าเป็นที่อะไร จบเราแตกละ
เฮ้ย20เอาอะไรยัดไปได้ปะ โยงเบียด
เรียบร้อยแตกรถถังกูก็จะแตก
ก็ยิงไปบีก็ได้นะเนินบีอะเยอะมาก เนินใกล้ที่เติมมันดันลงมา
โอ้
จะได้ละ ไม่ต้องโหยนะเพื่อนคลอง
ได้
กู
ไม้ทิ่มกับมันดิเอาไม้ทิ่มกับมันดิ ไม้ทิ่มมาทีหนึ่ง ฮาชิระเบิด รถถังระเบิดหมดเลย
โอ้ย
เหี้ยโดนลุม
เรียบร้อยตกไปคัน สองลำตกไปสองลำ
ยิงเองเหรอ
ใช่ยิงเอง
มันกำลังดิ่งลงไปยิง
ตกแล้วตกแล้ว ตก สอยเหมือนสอยนกไอ้เหี้ย
ผมกลับละมันวนเกิน
ตกไปดีไอ้สัน ตก
ขึ้นยึดบีได้นะ
ให้ผมเข้าไปช่วยหรือจะให้ไอ้นี่
ก็ไปเลยกันก็ได้ครับ มันมีเครื่องบินตัวหนึ่งมันสายด็อกไฟมาช่วยผม
จะล่อมาทางนี้เนาะ
แป๊บนึงนะ
โอ้
กำลังล่อไป
ผมเข้ามาในถ้ำแล้วดิจาน
ไม่เป็นไร
บินล่อมาบินล่อมา ไม่ยิงกันนานจังวะ พามานี่ดิ เหรอ
อะไร
พามันมานี่ดิเครื่องบิน เออเออ
เฮ้ย ไม่เป็นไร
โอเค
ผมมีเพื่อนเล่นอยู่
พามาเดี๋ยวยิงให้
ฝั่งมันไม่มีใครขึ้นเครื่องบินเรามีแต่มันคนเดียว
โดนยิงไม่ไหวเลย ควยอะไร
ไอคนนั้นน่ะมันพอบินเก่งด้วยซีโร่ลำใดๆอ่ะ ผมต้องไปมันตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เออนี่ลำเนี่ย เบรกก่อนดิอย่าตามอย่างนั้น ปืนยิงก็เป็น เบรกให้มันบินไปไกลๆเลยเราจะตามง่ายเราจะยิงง่ายกว่าบินใกล้ๆเราจะยิงเขาอ่ะ ยิ่งอยู่ไกลเรายิ่งยิงง่าย ถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะเขาจะหลบง่ายกว่า พยายามยิงจากระยะไกลๆอ่ะเราจะยิงเขาง่าย
เฮ้ยมันลงไปภาคพื้นแล้วว่ะ โดนลุมไม่ไหว เฮ้ยกูไม่อยากพิมพ์ตัวหลักกูให้เป็นตัวเด็กกูพิมพ์อีใส่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยยึดได้เฉยวะ
เสียดายเลยทีวีให้เก็บไว้ทิกเกอร์สุดท้าย
ไม่ยึดได้เพราะ JB เนี่ยแหละจาน เมื่อกี้ผมลงทีรถถังวะ
ไม่บอกว่าถ้ามีไง
อ๋อ
สวยแล้ว
ผมลงทีหมดตี้เลยเมื่อกี้ โอ้โหโดนเฟกเตอร์ พร้อมข้างหน้ามีข้างหน้ามี
Explosive placed and counting down. Fuse is lit.